เช้าที่แสนสดใส บรรยากาศช่างแสนดี ซึ่งเหมาะแก่การที่จะนำพาร่างกายและจิตใจไปพักผ่อนกับธรรมชาติ เราจึงเลือกที่จะเดินทางไปที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านปางจำปี เป็นเวลา 30 กว่านาที ซึ่งผ่านเส้นทางธรรมชาติที่เราไม่ค่อยจะคุ้นเคยกับการเดินทางมากนัก ก็ทำให้มีอุปสรรคในการเดินทางอยู่บ้าง
พื้นที่ธรรมชาติร่มรื่นมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปที่แม่น้ำที่อยู่ข้างล่างนี้ ซึ่งนี่มีเถาวัลย์ขวางทางอยู่ เราจะเดินไป บุญรอดไปไหนแล้วไม่รู้ เอ้า บุญรอด <laughs> บุญรอดไปไหนแล้ว นี่มากับบุญรอดไปไหนแล้ว นี่ไง ตอนนี้เรามาถึงข้างล่างแล้ว บรรยากาศดีมาก คือที่นี่เขาห้ามจับปลา ระวังมือถือตกน้ำนะรอด ทุกคนเห็นปลาไหม ปลาเยอะมากในแม่น้ำนี้ ซึ่งเขาเขียนป้ายติดไว้เลยว่าห้ามจับปลา เพราะว่าถ้าจับจะถูกปรับตัวละ เมื่อกี้เห็นไม่ชัดว่าน่าจะ 500 หรือ 5,000 นี่แหละ เนี่ยนะครับ นี่เดี๋ยวซูมให้ใกล้ๆ ปลาเยอะมาก นี่เขาอนุรักษ์ไว้ นะ
เอาใจเพื่ออะไรจุดเลย
เสียเลยเหรอ
นะ
เสียหรือยัง
เออมันไม่เสียแต่มัน แตก
<laughs>
มันไม่มีอะไรที่จะให้แตกอยู่แล้วเนี่ย
แล้วไปโยนทิ้งทำไมอ่ะอยู่ดีๆ
ตก
<laughs> โทรศัพท์ตกนะครับน่าเอ็นดู เดินไปนู่นละ
ถ้าน้ำเปรียบเสมือนกับลมหายใจของคนเรา ต้นไม้ใบไม้ ก็คงเปรียบเสมือนกับร่างกาย ที่แยกออกจากลมหายใจไปไม่ได้
แล้วมันมีปลามา
การมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ฟังเสียงแม่น้ำไหล ฟังเสียงสายลมที่พัดกระทบกับต้นไม้ใบไม้ ก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายสบายใจ ลืมเรื่องราวหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้คน เรื่องของตัวเอง เรื่องของสังคม เรื่องของโลก
ทุกคนบรรยากาศสวยมากเลยเห็นไหมครับปลาเต็มไปหมดเลย อู้ เป็นเขตอนุรักษ์ คืออันนี้เป็นปลาที่แบบ ผสมพันธุ์แล้วก็อยู่โดยธรรมชาติ ไม่รู้ว่าจะมีคนแบบ เขาเอามาปล่อยไหมแต่ว่าคิดว่าแบบ ปลานี่แบบเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร นี่สวยมากทุกคนเห็นไหม
เยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากเลย
เราจับจริงไหม
ใช่ไหม ปลาเยอะมากเลยเขาห้ามจับ
แล้ว ก็ไปจ่ายให้เขา5,000 บาท
<laughs> มากับพระนี่จะทำบาปเองนะ <laughs> โอ้ยสวยมาก
ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมากมายภายในจิตใจของมนุษย์ บางคนเลือกที่จะตะโกนออกมาสุดเสียง เพื่อที่จะระบายความวุ่นวายนั้นออกมา แต่บางครั้งการนิ่งสงบทำสมาธิ ก็เป็นการกำจัดความวุ่นวายได้อย่างดีเลยทีเดียว
ทุกคนตอนนี้แบบเลือดออกด้วยเพราะว่า เมื่อกี้เดินอยู่แล้วก็ แบบ ผิดจังหวะแล้วก็ไปถูใส่ก้อนหินแล้วก็แบบ เลือดออกคือแบบตอนนี้ มีก้อนหินเศษเล็กๆแบบติดอยู่ที่ในแผลอะ แล้วก็แบบเอาออกไม่ได้เพราะว่ามัน ไม่มีแบบ เล็บของเราไม่ยาวแล้วก็แบบเราไม่มีเข็มหรือว่าไม่มีอะไรแบบที่จะเอาออกเพราะว่าถ้าดึงออกอย่างนี้เลย เมื่อกี้ลองแล้วมันเจ็บมากก็เลยแบบ จะปล่อยแบบ คาไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาเข็มหรือว่าไปหา หนามหรือว่าหาอะไรแบบดึงออก
ทำไมยายนานไหม
อะไรนะ
ทำไมยายนานไหม
มันเจ็บไงแบบ บอกให้แบบทุกคนรู้ว่าเรามาแล้วก็เราได้เลือดได้แผลไง ตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อ
เราจะไปน้ำตก เทพเสด็จนะ
แล้วที่นี่เราก็แบบ เย็นมากสวยมากเลยใช่ไหม
ใช่
แบบน่ามาเที่ยวมากจริงๆ
เพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์คของตำบลไง
ใช่แต่ว่าช่วงนี้มันแบบไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีใครเลยเนาะแบบ
โควิด
โควิดด้วยแล้วก็แบบมันเงียบสงบแต่ก็มันสวยจริงๆนะครับทุกคน
แต่มันก็เข้าได้นะมันก็ไม่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ มันก็เข้าได้อยู่เขาก็เปิดให้เข้าอยู่แหละ
ใช่เราบุกรุก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปน้ำตก เทพอะไรนะหัสดิน
นะ
เทพ <laughs> อะไรนะ
เทพเสด็จ
เทพศิริน เทพอะไรสักอย่างโอเคเดี๋ยวลองไปตามติดต่อกัน อะไรเนี่ยไปติดตามต่อกันก็แล้วกันโอเค ย่ามหลวงพี่ไปทำไม
ฮะ
เอาย่ามหลวงพี่ไปทำไม
หลวงพี่ก็เดินกลับไงผมจะเอาไว้
<laughs>
การเดินทางในระยะไกลย่อมทำให้เกิดความเหนื่อยล้าบ้างเป็นธรรมดา เราจึงเลือกที่จะแวะพักข้างทางเพื่อที่จะได้พักรถแล้วก็พักร่างกาย
ผมไปไปนู่นมาเนี่ย
ร้านกาแฟพาลอ ซึ่งเป็นร้านกาแฟริมทาง ซึ่งมีจุดเด่นคือสะพานสีขาวเชื่อมต่อกับต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก ดึงดูดให้กับผู้ที่ขับรถผ่านไปผ่านมา จะต้องแวะเข้ามาชมกันสักครั้ง เราได้นั่งคุยและวางแผนกันว่า ที่ที่เรากำลังจะไปต่อนั้นมีระยะทางไกลออกไปสักเท่าไหร่ เมื่อความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางมาไกลได้หายไปหมดแล้ว เราก็เริ่มเดินทางโดยทันทีโดยไม่รอช้า น้ำตกเทพเสด็จคือสถานที่ที่เราตั้งใจที่จะไปเที่ยวชม แต่เมื่อเดินทางเข้ามาได้สักระยะแล้ว อุปสรรคในการเดินทางของเราก็คือเส้นทางระหว่างไปนั่นเอง มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดไว้เลย
เดินก็ลงนะเวลา
ทำให้เราต้องเจอกับปัญหาและก็เดินทางไปไม่ถึง
นี่เราก็จะไป น้ำตก เทพเสด็จนะ แต่คิดว่าเราไปไม่ถึงอะทางมันลำบากแล้วก็มันไกลมาก
มัน ทุกคนลองดูนี่แบบ เป็นทางแบบมอเตอร์ไซค์ไปลำบากมากแล้วก็
ถ้าไปคนเดียวนี่ชิวๆนะแต่มาไปสองคนเนี่ยนะ
แบบเราไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลยนะ
ก็ไปเมื่อกี้เขียนว่าที่ป่าเหี่ยวเมื่อกี้ว่า
คือ ไม่รู้ว่ากี่กิโลแต่ว่า ก็คือมีห้วยหรือว่าลำน้ำไปตลอดทางอยู่เหมือนกันก็คือแบบ ต้นน้ำมันคงจะอยู่ข้างบนนู่นแหละแต่ว่า คงจะไกลมากเราเลยตัดสินใจว่า เรา จะไม่ไปแล้ว
ไปน้ำตกตาหมอกกัน
แต่ว่าเราจะไปน้ำตกอีกที่หนึ่ง
น้ำตกตาหมอก
น้ำตกตาดหมอกซึ่งก็
ตาหมอกนี่น้ำจะใหญ่กว่านี้เนาะเพราะว่าเมื่อกี้น้ำ
น้ำมันตกด้วยอันนี้ก็คงจะมีน้ำตกแหละแต่ว่าเราไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ ตอนนี้เราเข้ามาลึกมากนี่ทุกคนแบบเป็นป่าลึกมากเลยไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็ ไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลยแล้วก็ทางลำบากมากเราจึงไม่อยากจะเสี่ยงเข้าไปแล้วเราไม่รู้ว่า มันจะมีอะไรจะเจออะไรเพราะว่าตอนนี้ก็มากันแค่2พระ1รูปกับคนบ้านอีก1คนแล้วก็ไม่มีสัญญาณอะไรเลยในนี้เราก็เลยแบบ เดี๋ยวท่านได้มีโอกาสก็ค่อยมากันใหม่หลายๆคนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกอีกที่หนึ่ง แทนก็แล้วกันนะครับ
ตอนนี้เราก็ถึง น้ำตกตาหมอกแล้วนะ เราไปดูนะว่าจะสวย
เสียงน้ำตกดังมาก
ไป
คือตอนนี้เรามาน้ำตกอีกที่หนึ่ง
สวยไหม
เสียงน้ำตกแบบดังชัดมากนี่ทุกคนแบบมองไปจากมุมสูงเห็นไหม สวยมากเลย
น้ำเยอะกว่าน้ำตกนะแน่นอน
<laughs> เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูว่า น้ำตกเป็นยังไงบ้าง ทางเดินลงค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็แบบสูงชันแต่เขามีที่จับราวจับให้ด้วย
มันสวยมากทุกคน <laughs> อันนี้ก็ถึงน้ำตกตาหมอกแล้วนะครับ เพราะว่านี่คือน้ำตกตาหมอกเย็นมากท่านผู้ชมโอเคผมจะไปแล้วนะ ผมอยากเล่นน้ำอ่ะ จะเล่นน้ำได้ไหม ฮะ
อะไร
จะเล่นน้ำได้ไหม
จะถอดชุดอาบน้ำเลยเหรอ
พอแล้ว ถึง
ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนของชีวิต ความเย็นของสายน้ำ อากาศที่สดชื่นของธรรมชาติรอบตัว เข้ามากลบความรุ่มร้อนภายในจิตใจและร่างกายของเราจนหายไปหมด ไม่เหลือพื้นที่ว่างให้กับความวุ่นวายเข้ามาแทรกได้อีกเลย พระหนึ่งรูปกับขโยมอีกหนึ่งคนที่ได้เดินทางมายังน้ำตกแห่งนี้ และได้พบกับความสงบ เวลาไม่นานเราก็จะต้องจากสถานที่แห่งนี้ไป เหลือไว้เพียงเรื่องราวและภาพความทรงจำที่จะบ่งบอกว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาณที่แห่งนี้ น้ำตกตาดหมอก